เคนาย ตัวนี้ก็เป็นเคนายอีกหนึ่งตัว เคนายเฝ้าบ้าน ตัวนี้เป็นเคนายเฝ้าบ้านนะครับ เป็นเคนายเฝ้าบ้าน โอ้ยหล่อมาก เคนาย อือหือหล่อ เจ้าเคนาย คัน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  เกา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  คัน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 อู้มัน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  เออ โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยนะ อืมฟินมาก โอ้ย เคนายขี้เกียจมากเลย เฮ้ย นี่ โอ้โหอะไรจะสบายขนาดนั้นนะเนี่ยมึงอ่ะ สบายแท้ เคนาย จุ๊ยจุ๊ยจุ๊ย อ่ะ เร็ว อันนี้ จุ๊ยจุ๊ยจุ๊ย ทำเป็นไม่สนใจ ทำเป็นไม่สนใจ หันหลังให้ นายตัวที่สองครับ จุ๊ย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 มาเร็ว มา เรื่องกินนี่เรื่องไว เขาอะ ว่าไง อ่ะ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย หวัดดีก่อน หวัดดีไม่เป็นเลยแค่นายตัวเนี้ย นั่งลง เออนั่งลง ดีมาก เออนั่งลง รอ รอ นาย เคนายเฝ้าเฝ้าวงเล่าเหรอเรา นะ เป็นเคนายเฝ้าวงเล่าเหรอ
มันตัวเรื่องมันตัวอาฆาตสลับเนี่ยน่ะ
ฮะ
ไม่หนู พูดง่ายๆว่ายังคุยมากเลยเออเออพูดเออทอกเธอยังเยอะจ้ะนะ
เคนายเคนาย
เอาเรื่องไอ้ส่วนตัวมาคิดมากใช่ไหม ไม่เกี่ยว
เคนาย โอ้เคนายลิ้นห้อยเลย เคนาย เคนายกี้ เคนาย ขุดหาอะไรเนาะบัดนี้ ขุดหาจิ้งหรีด เอออย่ามายุ่งนะ <laughs> เวลาเขาทำแล้วมายุ่งจังเลย ขุดหาจิ้งหรีดขุดหาจิ้งหรีด ดูว่าจะเจอตัวไหม เจอยัง เจอยัง แถวนี้แน่นอน มึงอะไรนักหนาเนี่ยมึงเนี่ย
เจอจนได้
<laughs> เจอตัวแล้วพี่น้องเนี่ย โอ้ย ขุดจนเจอตัวมันนี่ บรรยากาศยามเช้า กับกองไฟน้องหมาเพิ่งตื่นนะครับ จะเห็นบรรยากาศยามเช้าของน้องหมาที่นี่นะครับ เขาก็จะ นอนแบบนี้ครับ พอตกตอนเช้ามาก็ จะอย่างเงี้ย นะครับนี่คือบรรยากาศบ้านนอกนะครับ ยามเช้า น้องหมา น่ารักมาก น้องหมาเล่นกันครับ เอาแล้วสองลุมหนึ่งแล้วครับ งานนี้สองลุมหนึ่งแล้วครับเอาแล้ว กัดคอมัน กัดคอมันเลย <laughs> ตัวสีแดงสองตัวนี้เป็นแม่กับลูกนะครับ <laughs> เอาแล้วสองลุมหนึ่งแล้วเอาแล้วเออแม่ลูก ลุมมันเลย ลุมมันเออเออ <laughs> สู้ไม่ไหวเว้ยเออเอาแล้ว อืม <laughs> สู้ไม่ไหวเหรอ สู้ไม่ไหวเหรอ สู้เขาไม่ไหวละสิ เอออันนี้เป็นแม่เขา อันนี้เป็นลูกเขา อันนี้เป็นพ่อเขา เออ ไป เล่นเสร็จก็ไปนอนต่อ เออไปนอน ที่นอนมัน <laughs> อันนี้ที่นอนมึงเหรอ เอาเลยโดนหลอกอีกแล้ว ดู นี่ หยุดเกาได้แล้ว หยุดหยุดเกาได้แล้วเราอะ